บาทนี้ได้ใช้ได้กี่คืนครับแล้วศาลาไหนอะไร
ทั้งหมดเลยครับศาลาไหนก็ได้แต่ว่าส่วนมากก็ศาลาใหญ่เพราะศพที่มาจะไม่ค่อยใช้ศาลาอันที่หนึ่งเนื่องจากศาลาอันที่หนึ่งนั้น
อืม
มัน เดินทางเข้าไปข้างๆค่อนข้างจะไม่สะดวกและก็ไม่ได้เตรียมสำหรับม่านอะไรไว้ที่สำหรับเก็บศพแล้วมันไม่ได้โอโถงเหมือนศาลาหนึ่งนะครับ
อืม อืม แล้วศพที่ไม่มีเงินหรือว่าศพที่ไร้ญาติหรือว่าศพที่ลำบากเลยนะครับเราจะช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ศพที่ไร้ญาติก็ให้สัปเหร่อจัดการบางศพก็เผาฟรีนะเสีย500 บาทก็มีบางศพ
อืม
พม่าที่เอามาบางทีก็500 บาทแล้วก็เรามีรายการนะครับรายการว่าที่ผ่านมานั้นมี 7,000 บาทก็มีนะครับ 3,000 บาท 5,000 บาท 1,000 บาทก็มีนะครับ คือรายการเราจะทำเป็นรายการไว้ทุกศพนะครับตั้งแต่ปี 61
คือแสดงว่า ไม่จำคือถ้าไม่มีจริงๆไม่จำเป็นต้องถึง50,000 บาท
ไม่ครับได้ทั้งนั้น
อืม
เช่นศพที่มาก็บอกว่าไร้ญาติ ที่ได้กล่าวมาว่ามีเงิน180 บาทก็ได้แจ้งให้สัปเหร่อว่า ศพบางศพเผาฟรีก็ได้ผมก็เคยสั่งว่าแม้แต่ค่าพระไม่ต้องเสียก็ได้ทางวัดจัดให้ฟรีก็ได้แต่ขอให้เป็นศพไร้ญาติ
อืม อืม ขอให้มาคุยกัน
ครับ ครับได้คุยกัน
มีอะไรมาคุยกัน
ครับครับแต่ว่าถ้าศพที่นำมาแล้วมา หากินโดยเลี้ยงกันตั้ง 4-5-6 คืนนี้มันก็ผิดวิสัยนะครับ
อ่าครับอืม
แล้วก็มีการเล่นการพนันอันนี้ผม ไม่ ได้ข่าวมาจากคนอื่นแต่จริงไม่จริงนี้ แม่บ้านอะไรก็ยืนยันนะครับ
ครับอืม
มีครับมีแบบนี้ บางทีบอกว่าไม่ไร้ญาติแต่ไว้ตั้ง 5-6 คืนก็มีครับ
ปกติในวัดมีข้อห้ามเล่นการพนันในวัดไหมครับ
มันก็เหมือนกันทุกวัดนะครับ
อืม
ทุกวัดก็ต้องคนอื่นก็รู้อยู่แล้วว่าการดื่มสุราการเล่นการพนันมันผิดกฎหมายตามที่เขากำหนดไว้อยู่แล้วครับ
ครับ อ่า โอเคบาทนี้ได้ใช้ได้กี่คืนครับแล้วศาลาไหนอะไร
ทั้งหมดเลยครับศาลาไหนก็ได้แต่ว่าส่วนมากก็ศาลาใหญ่เพราะศพที่มาจะไม่ค่อยใช้ศาลาอันที่หนึ่งเนื่องจากศาลาอันที่หนึ่งนั้น
อืม
มัน เดินทางเข้าไปข้างๆค่อนข้างจะไม่สะดวกและก็ไม่ได้เตรียมสำหรับม่านอะไรไว้ที่สำหรับเก็บศพแล้วมันไม่ได้โอโถงเหมือนศาลาหนึ่งนะครับ
อืม อืม แล้วศพที่ไม่มีเงินหรือว่าศพที่ไร้ญาติหรือว่าศพที่ลำบากเลยนะครับเราจะช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ศพที่ไร้ญาติก็ให้สัปเหร่อจัดการบางศพก็เผาฟรีนะเสีย500 บาทก็มีบางศพ
อืม
พม่าที่เอามาบางทีก็500 บาทแล้วก็เรามีรายการนะครับรายการว่าที่ผ่านมานั้นมี 7,000 บาทก็มีนะครับ 3,000 บาท 5,000 บาท 1,000 บาทก็มีนะครับ คือรายการเราจะทำเป็นรายการไว้ทุกศพนะครับตั้งแต่ปี 61
คือแสดงว่า ไม่จำคือถ้าไม่มีจริงๆไม่จำเป็นต้องถึง50,000 บาท
ไม่ครับได้ทั้งนั้น
อืม
เช่นศพที่มาก็บอกว่าไร้ญาติ ที่ได้กล่าวมาว่ามีเงิน180 บาทก็ได้แจ้งให้สัปเหร่อว่าศพบางศพเผาฟรีก็ได้ผมก็เคยสั่งว่าแม้แต่ค่าพระไม่ต้องเสียก็ได้ทางวัดจัดให้ฟรีก็ได้แต่ขอให้เป็นศพไร้ญาติ
อืม อืม ขอให้มาคุยกัน
ครับ ครับได้คุยกัน
มีอะไรมาคุยกัน
ครับครับแต่ว่าถ้าศพที่นำมาแล้วมา หากินโดยเลี้ยงกันตั้ง 4-5-6 คืนนี้มันก็ผิดวิสัยนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็มีการเล่นการพนันอันนี้ผม ไม่ ได้ข่าวมาจากคนอื่นแต่จริงไม่จริงนี้ แม่บ้านอะไรก็ยืนยันนะครับ
ครับ
มีครับมีแบบนี้บางทีบอกว่าไม่ไร้ญาติแต่ไว้ตั้ง 5-6 คืนก็มีครับ
ปกติในวัดมีข้อห้ามเล่นการพนันในวัดไหมครับ
มันก็เหมือนกันทุกวัดนะครับ
อืม
ทุกวัดก็ต้องคนคนอื่นเขาก็รู้อยู่แล้วว่าการดื่มสุราการเล่นการพนันมันผิดกฎหมายตามที่เขากำหนดไว้อยู่แล้วครับ
อ่า โอเค
15,000นี่แพง แต่ว่าอย่าไปเทียบว่า 15,000 นั้น ไม่ได้รวมอะไรแต่นี้ถ้าเอาศพมาไว้จริงๆแล้วไปเช่าของต่างๆมาที่ของวัดบริการให้โดยใช้โครงการประชารัฐนี้ คงจะเกินกว่า 15,000 เพราะผมเคยไป สำรวจที่วัดอื่นมาก็เจียบเยียหมื่นกันทั้งนั้นนะครับ
นี้เรากำหนดไหมครับว่าสูงสุดได้กี่คืนครับในค่าใช้จ่าย15,000นี้
5 คืนครับ
สูงสุดห้ามถ้าเกินก็เสียเพิ่ม
ครับ 5 คืน ถ้าเกินก็อาจจะคุยกันว่าช่วยทำบุญให้วัดมั่งแบบนั้นนะครับไม่ได้กำหนดกะเกณฑ์
คุยกัน อ่าครับ อืม อยากฝากอะไรประชาชนอะไรที่เข้าใจวัดผิดหรือว่าทำให้วัดเสื่อมเสียอยากพูด
ก็อยากจะบอกว่า วัดเราเสียหายจากการที่มีกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งมาประท้วงแล้วก็ออกสื่อกันไป อยากแก้ข่าวว่าขอให้รู้ว่าวัดปลักกริม ในเนี่ยไม่เคยที่จะมีการเสียเรื่องการบริหารการต้อนรับประชาชนการที่ให้ศพเข้ามาใช้ในวัดไม่เคยมีนะครับก็คุยกันได้ครับ คือวันนั้นถ้า คนที่นำศพมาทั้งที่รู้จักกับผมได้ข่าวว่า อย่าเอ่ยชื่อเขาก็แล้วกันนะครับแต่ว่าคนนี้ก็รู้จักกันดีครับถ้าโทรไปหาผมคำเดียวเรื่องก็ไม่เกิดหรอกครับเพราะว่า
อ่าครับครับ อืม
เขามาติดต่อกับสัปเหร่อแล้วก็มามีปัญหากันมาใช้อารมณ์กันแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปนำมวลชนมาซึ่งก็มัน
แล้วส่วนพระที่อยู่ในคลิปข่าวนั้นเป็นพระที่ไหนครับ
อ๋อเป็นพระที่รักษาการเจ้าอาวาสวัดปลักกริมครับ
วัดนี้ไหมครับ
ตามปกติตามกฎหมายน่าจะ รวมวัดนี้หรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ว่าเขาจำวัดอยู่ที่วัดสระน้ำปลักกริม
อ๋อคนละวัดกัน
คนละวัดกันครับ
เขาไม่ได้จำวัดที่นี่นี่ยืนยันไหมยืนยัน
ครับไม่ได้จำวัดที่นี่ครับครับยืนยันว่าไม่ได้จำวัดที่นี่
แล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ที่มาเป็นชาวบ้านกลุ่มไหนครับเราพอรู้จักไหมครับ
ผมก็เห็น บางคนที่ผมรู้จักแต่ไม่เกิน10 คนเพราะว่า
อืม
ภาพข่าวที่ออกมามันไม่ชัดเจนแต่ว่าส่วนมากก็ไม่รู้จักครับผมไม่รู้จัก
เยอะครับ อืมแต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่คนในชุมชนที่อยู่กับวัดอะไรนี่ใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับ
โอเคครับ หมอครับเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นตอนเป็นยังไงครับ
เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่า คนที่มาติดต่อศาลานั้นก็คือสนิทกับหมอนี่แหละเขาโทรหาหมอก่อนทางไลน์
ครับ
โทรหากันว่าเนนเดี๋ยววันพฤหัสนะ น้าจะเอาศพ ที่คนในชุมชนมานะพอดีเมียแกนั้นนะมีเงินแค่180 บาท เดี๋ยวเราก็มาช่วยกันนะผมก็บอกโอเคได้เอามาเลยเดี๋ยวเราก็มาช่วยกันเดี๋ยวผมจะช่วยค่าน้ำมันค่าโรงค่าอะไรช่วยกันแต่ผมได้บอกกับเขาไปว่าชี้แจงไปว่าให้อยู่ ศาลา2เพราะว่าเขาไม่มีญาติอะไรมากมายที่คุยกันครั้งแรก
ครับ
พอถึงวันจะเอาศพมาจริงๆเขาให้แม่บ้านไปเปิดศาลา1เพื่อที่จะเอาศพที่ว่าศพยากไร้เนี่ยเงินมี180 บาทเนี่ยไว้ที่ศาลา1ผมก็บอกว่าเพราะว่าเราคุยกันไว้ว่าให้เอาไปไว้ศาลา2ทำไมไม่เอาไว้ศาลา1 เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ใช่ไหมเพราะว่าศาลา1มันเป็นศาลาที่ใหญ่
อืม
ที่ใหญ่พอสมควรเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรหลายอย่างมันก็เยอะพอสมควรเราก็อยากให้ช่วยกันประหยัดเพราะว่าเขาก็ไม่มีเงิน
ครับ
สรุปแล้วก็มีปากเสียงกันกับคนที่มาติดต่อกับผม
อืม
แล้วก็เลยเกิดเถียงกันผมก็เลยบอกว่า ถ้าตัวมีเงินช่วยงานศพ
อืม
ตัวก็ใช้หนี้ผมบ้างนั่นแหละเขาก็เลยเคืองผม พอเกิดเคืองกันเสร็จผมก็บอกศพนี้ถ้าในเมื่อมีคนรับผิดชอบจ่ายในราคา 15,000ก็ตั้งได้ไม่มีปัญหาผมก็บอกจัดการกันไปผมก็กลับ ผมก็สตาร์ทรถกลับและข่าวก็ไปลงว่าผมว่ากุญแจเมรุอยู่ที่ผมแล้วจะเผาศพกันได้อย่างไรอะไรเงี้ยอันนั้นไม่ต้องกลัวเพราะว่ากุญแจอยู่ที่แม่บ้านมีนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เหตุการณ์ดังกล่าวเขาก็ได้สักกี่วันนะวันนั้นผมก็ มาตัดหญ้าอยู่ในวัดภายในวัดพอสัก10 โมง 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่งประมาณนั้นน่ะ ก็ได้ยินเสียงโห่ร้องกันเอะอะโวยวายออกไปออกไปอะไรในทำนองนั้น
อืม
ผมก็เลย ตัดหญ้าอยู่แล้วก็เลยว่าลองมาดูว่าเขามีอะไรกัน
อืม
พอผมเข้ามา เขาก็เลย มีคนไปเชิญผมมาแหละแต่ผมก็ไม่รู้จักใครสักคนพอเชิญผมมาผมก็มานั่งพอผมมานั่งเสร็จก็มีพระแล้วก็มีพวกที่เขาว่าเขาจะพวกที่เขามากันนะเขาก็บอกว่าหมอหมดหน้าที่ในการเป็นสัปเหร่อวัดนี้แล้วออกจากวัดนี้ไปได้เลย
อืม ครับ
และเปลี่ยนกรรมการชุดใหม่หมดแล้วเขาพูดกับผมแบบนี้
อืม อืม
และผมจะขอไมค์ชี้แจงเขาบอกไม่ต้องพูดถ้าพูดก็เหมือนแก้ตัว ผมก็เลยไม่ได้พูดอะไรแล้วก็มี บุคคลหนึ่งมาถามผมว่านายได้พูดไหมว่าค่าศาลา 15,000อะไรเนี่ยผมบอกผมพูดค่า 15,000แต่ที่บอกว่าศาลานี้ศาลาใหญ่เอาไว้ตั้งเฉพาะคนรวยนะผมไม่ได้พูด คนที่มีปากเสียงกับผมเนี่ยตอนเถียงกันล่ะเขาคนพูด
อ
เพราะตอนืเช้าที่เถียงกันมีอยู่
ม
4-5 คนเท่านั้นเองไม่ได้มีพวกนักข่าวหรือว่าใครมาอยู่เยอะอย่างที่เขาพูดนะครับและต่อจากนั้นผมคุยพอพระพูดไม่ทันเสร็จผมก็โดนตบหัว
อืม อืม
และพอโดนตบหัวเสร็จพระท่านก็ลุกกันไปไปคุยกันในศาลากับพวกกรรมการชุดที่เขาว่าเขาจะตั้งกรรมการชุดใหม่กันและผมก็โดนโห่ร้องขับไล่ออกนั่นแหละ เป็นอย่างนั้น
อ๋อครับ
นะ
เราเคยมีปัญหากับคนนี้มีอะไรกันอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าปัญหาส่วนตัวโดยส่วนตัวแล้วกับผมเนี่ยไม่มีปัญหาคือวันนั้นมีปากเสียงกันแล้วก็เถียงกันในเรื่องส่วนตัวบางเรื่องนะครับแล้วก็เขาคงจะโมโหพี่หมอด้วยแหละเขาก็เลยไปปลุกระดมคนมาหรือเปล่าอันนี้พี่หมอก็ไม่ทราบได้นะเพราะว่า
ครับ
ในวันที่เกิดเหตุก็มีกันอยู่แค่ 4-5 คน และก็ถ้าไม่มีเขาปลุกระดมแล้วก็พี่หมอก็ไม่คิดว่าใครจะพามาปลุกระดมได้ เพราะว่าทุกคนก็รู้จักพี่หมออยู่เพราะว่าพี่หมออยู่ทำการเผาศพวัดปะกิมในมาเนี่ยก็3 ปีไม่เคยมีปัญหาและตัวที่คนติดต่อมาเนี่ยก็เคยพาศพยากไร้มาให้พี่หมอเผาอยู่เป็นประจำ
เขาไม่เคยมีปัญหา
ก็ไม่เคยมีปัญหาก็ช่วยเผาบางทีเอาเงินส่วนตัวช่วยกันใส่ซองพระก็มีเผาศพไม่ได้ตังก็มีเนี่ย
อืม อืม
ทำไมไม่พูดถึงความดีพี่หมอกันบ้างแล้วพอเวลานั้นเอาข่าวพี่หมอไปออกได้เสียหายแล้วก็ให้วัดเสียชื่อเสียง
อืม
อันนี้ก็พี่หมอก็ขอฝาก
ฝากเลยครับ
ทางข่าวทีมข่าวทางเพจทุกช่องเลยนะครับในนามที่ผมเป็นสัปเหร่อเนี่ย ก็มันก็มีความเครียดอะไรเพราะว่าข่าวออกไปผมไม่ได้มาแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นผมพูดความจริงเพราะว่าเรากินอยู่กับผีอยู่กับศพเนี่ยมันโกหกคนโกหกอยู่ได้ไม่นานครับคนทำดีก็เท่านั้นที่จะอยู่คงที่ถาวรเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไว้ด้วยอย่าให้วัดเราเสียชื่อเสียงแล้วก็ มาได้ครับคุณไม่มีเงินคุณก็มาให้ผมเผาได้ ผมสามารถช่วยหาค่าน้ำมันและผมก็จะติดต่อคณะกรรมการช่วยเผาฟรีได้เลยขอให้คุณจนจริงๆ
อืม
คนจนช่วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเจอหลายเคสหลายกรณีนะครับอย่างที่เบื้องต้นที่ คณะกรรมการได้พูดไปนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากทีมข่าวเนี่ยหมอก็มีแค่คำพูดแค่นี้แหละครับ
ศพตกลงศพวันนั้นตั้งกี่คืนครับ
ตั้ง3 คืนครับ
และมีกิจกรรมอะไรบ้าง
แล้วก็เห็นว่ามีตั้งเวทีอยู่ใต้ต้นโพตรงนั้นครับเห็นว่าร้องคาราโอเกะกันเพราะว่าเห็นว่าศพที่เสียนั้นแกเป็นนักร้องพวกพรรคพวกเพื่อนฝูงก็เลยมาจัดคาราโอเกะให้กันครับเห็นอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวเลยตั้งแต่วันที่เกิดเหตุวันนั้นน่ะนะผมก็ไม่ได้เข้ามาเลยกระทั่งวันเผาเนาะ
แล้ววันนั้นลงใครมาเผาให้ครับ
เขาไม่รู้เขาไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ไหนไม่รู้ครับมาเผานะเพราะวันนั้นผมก็ไม่ได้รดน้ำศพให้และก็ไม่ได้เผาให้ครับวันนั้น
เพราะเรา เพราะว่าที่เราไม่เผาเพราะอะไรครับ
เพราะว่าผมมีปัญหากับคนที่มาติดต่อศาลา
ครับ
เขาก็อาจจะมองผมว่าไม่รับผิดชอบหน้าที่ในตรงนี้ผมก็ยอมรับผิดว่าผมไม่รับผิดชอบแต่คือถ้าความเป็นจริงแล้วคนเราถ้าเถียงกันมีปากเสียงกันแล้วจะให้ผมไปนั่งตั้งนะโมจับมัตตสัง ทำศพให้ผมทำไม่ได้เพราะว่าจิตใจเรา มันไม่ได้ทำให้แล้วเพราะว่ามันเกิดอารมณ์โมโหกันแล้วอะครับนั่นแหละอันนี้ค่ะในส่วนถ้ามองในภาพทั้งสัปเหร่อผิดอะผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่า
ครับอืม อืม
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ได้ทำศพนั้นเพราะว่าศพไม่ได้มีปัญหากับผมนะ
ครับ
ในส่วนตัวก็เคยร่วมงานกันเคยร้องเพลงเมื่องานกฐินอะไรด้วยกันเราก็อยากช่วยนะเป็นบางส่วนบางสิ่งบางอย่างอยากช่วยแต่คือมีปัญหากับคนที่มาติดต่อศาลาครับก็เลยทำให้เราไม่อยาก
ครับ อืม
ไม่อยากทำอ่ะทั้งที่แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ช่วยทุกศพอยู่แล้ว
ครับ
และก็ช่วยมาตลอดแล้วก็มีศพนี้ศพแรกที่ผมไม่ได้ทำเนี่ยคือศพแรกครับ